ย่างเข้าหน้าร้อนไม่ทันไรนะครับยอดการใช้ไฟฟ้าก็พุ่งสูงขึ้นทันทีนะครับเมื่อบ่ายสองโมงครึ่งของวันนี้ครับ ก็ทำลายสถิติใช้ไฟสูงสุดของปีเป็นครั้งแรกไปแล้วนะครับใช้ไฟไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เมกะวัตต์นะครับทำลายสถิติใช้ไฟสูงสุดของปีที่แล้วที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนนะครับตอนนั้นใช้ไฟไป สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในทุกภาคส่วนจะช่วยลดการใช้พลังงานลงไปได้อย่างเช่นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เขาก็มีนโยบายสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคของสาธารณะ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด LED นะครับคำนวณแล้วว่าถ้าทำสำเร็จจะช่วยชาติประหยัดพลังงานได้จากที่ใช้อยู่ปัจจุบันราวครึ่งหนึ่ง และเท่ากับว่าไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในอนาคตอีก สองถึงสาม โรงติดตามกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
ทันทีที่เปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนซ์เป็น LED ปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าจะลดลงทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้นำร่องเปลี่ยนหลอดไฟภายในสำนักงานใหญ่ไปแล้ว ห้าพัน หลอด สามารถลดการใช้ไฟจาก สองแสนสี่หมื่น วัตต์ เหลือเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์ หรือเท่ากับประหยัดค่าไฟไปได้ราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อปี ซึ่งภาครัฐก็มีนโยบายชวนภาคอุตสาหกรรมเปลี่ยนมาใช้หลอด LED เพื่อรับมือกับวิกฤตพลังงานที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
คือในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีโครงการ ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็กระทรวงพลังงาน ในการที่สนับสนุนให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยหันมาเปลี่ยนหลอดไฟ โดยสนับสนุนให้เงิน หนึ่ง บาทต่อการประหยัดไฟได้หนึ่งหน่วย ในอุตสาหกรรมเนี่ยมีหลอดไฟประมาณร้อยล้านหลอด เราลองทำห้าล้านหลอดดู แล้วถ้าโรงงานไหนสนใจก็เข้ามาร่วมโครงการกับเรา
จำกัดอยู่แค่ห้าล้านหลอดแปลว่าใครมาก่อนได้ก่อนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนปุ๊บก็จะ
ใช่ครับ
ได้รับหนึ่งบาทคืนทันที
ใช่ครับต้องต้องต้องมามามาลงทะเบียนกับเรา อย่างมีคนพูดว่าถ้าเราเปลี่ยน ไฟในอุตสาหกรรม ทั้งหมดร้อยล้านหลอดเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าสองสามโรง นั่นคือเป็นภาพที่เราคิดว่ามันน่าจะช่วยกันตรงนี้มากกว่า
ส่วนของภาคสาธารณะ PEA มีโครงการเปลี่ยนหลอดไฟถนนทั่วประเทศ สี่แสนห้าหมื่น โคมเป็นหลอด LED ตรงจุดนี้คาดว่าจะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ล้านหน่วย หรือ สามพัน ล้านบาทต่อปี จากที่ปัจจุบันประเทศไทยมีภาระค่าไฟฟ้าบนท้องถนนอยู่ถึง หกพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งค่าประหยัดพลังงานนี้จะทำให้การลงทุนเปลี่ยนหลอดไฟมูลค่าราว แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คุ้มทุนได้ภายในไม่เกิน ห้า ปี
แต่ก็ตามเนี่ย แปดพัน กว่าล้านเราไม่ได้จ่ายจ่ายทีเดียวเราจ่ายเป็นผ่อนแปดปี แต่ความคุ้มค่าคือการประหยัดพลังงานมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถประหยัดพลังงานได้ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านหน่วย
เรียกว่าเอาค่าประหยัดพลังงานไปผ่อนจ่าย
มา ไปผ่อนจ่ายถูกไหมแล้วที่เหลือก็คือกำไรของประเทศหมด
เมื่อนำหลอดไฟแต่ละชนิดมาเปรียบเทียบกัน หลอดฟลูออเรสเซนซ์ ที แปด นั้นใช้พลังงานถึง ห้าสิบ วัตต์ ในขณะที่ LED ใช้เพียง ยี่สิบจุดเจ็ด วัตต์เท่านั้น เพราะหลอด LED ใช้สารกึ่งตัวนำจ่ายกระแสไฟไปยังชิปที่ใช้พลังงานน้อย แต่เปล่งแสงปริมาณมาก ในขณะที่หลอดไฟแบบเก่าต้องใช้ความร้อนทำให้สารไอประหลอดเรืองแสง และใช้พลังงานมากในการเปิดหลอดด้วยสตาร์เตอร์และบัลลาสต์ซึ่งเราสามารถสังเกตการสูญเสียพลังงานที่มากกว่าได้ด้วยการสัมผัสอุณหภูมิของหลอดไฟและขณะเปิดไฟ แม้ว่าหลอด LED จะเป็นวิธีการประหยัดไฟที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดขณะนี้ แต่ข้อเสียคือปัจจุบันยังแพงกว่าหลอดไฟแบบเดิมอยู่ถึง สิบ เท่า ทาง PEA จึงยังไม่แนะนำให้บ้านเรือนทั่วไปเปลี่ยนเป็นหลอด LED เพราะค่าประหยัดพลังงานจะคุ้มทุนสำหรับสถานที่ที่เปิดไฟเกิน แปด ชั่วโมงขึ้นไป หลอด LED นะคะ นอกจากจะสามารถช่วยประหยัดพลังงานแล้วยังช่วยลดปริมาณขยะและก็สารพิษในสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะเจ้า LED นี้มีอายุการใช้งานถึง สิบ ปี แล้วก็สามารถทิ้งเป็นขยะได้เลย โดยที่ไม่เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม ในขณะที่หลอดฟลูออเรสเซนต์นั้นในช่วงเวลา สิบ ปีเท่ากันจะต้องเปลี่ยนถึง สี่ ครั้ง และด้วยลักษณะที่เป็นแก้วแบบนี้จึงต้องระวังไม่ให้มันแตก เพราะถ้าแตกไอประหลอดที่ฉาบอยู่ด้านในก็จะกลายเป็นสารพิษปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมทันทีค่ะโสธิดา ชุดวิจิตร ข่าวสามมิติ รายงาน